คุณกำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่หรือเปล่า แผ่นยางที่ใช้ในกระบวนการยิงทรายเกิดการสึกอย่างรวดเร็ว ถึงแม้จะแก้ปัญหาด้วยการเสริมผ้าใบเข้าไปก็ตาม แต่ก็ยังเจอปัญหาแบบเดิมๆ คุณกำลังแก้ปัญหาผิดจุดอยู่หรือเปล่า ในกระบวนการยิงทรายที่ต้องโดนทางเม็ดทรายหรือเม็ดกริดที่มีความแข็ง แผ่นยางธรรมดาทั่วไปหรือแม้แต่แผ่นยางเสริมผ้าใบ ก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องแผ่นยางสึก เพราะสาเหตุหลักๆ เกิดจากการเลือกใช้งานแผ่นยางผิดประเภทนั่นเอง คุณรู้หรือไม่แผ่นยางหรือแผ่นยางเสริมผ้าใบที่มีการผลิตและจำหน่ายโดยทั่วไปนั้น ไม่ได้ถูกออกแบบมาสำหรับการใช้งานในกระบวนการยิงทราย ซึ่งหากคุณต้องการแผ่นยางสำหรับการใช้งานในกระบวนการยิงทราย คุณต้องเลือกแผ่นยางที่ผลิตมาสำหรับการใช้งานยิงทรายโดยเฉพาะ ซึ่งแผ่นยางกลุ่มนี้เป็นแผ่นยางที่มีความสามารถในการทนการสึกสูงมากเป็นพิเศษ มี hardness อยู่ที่ 40-50 ชอ A มีความยืดหยุ่น มีความกระเด้งตัวสูงมาก มีค่า tensile strength สูงมากกว่า 20 เมกะปาสคาล ส่งผลให้มีราคาที่สูงมากกว่าแผ่นยางทั่วไป ปัจจุบันแผ่นยางสำหรับการใช้งานยิงทรายนั้นมีให้คุณได้เลือกใช้งานทั้งแผ่นยางยิงทรายสีดำ แผ่นยางยิงทรายสีแดง และแผ่นยางยิงทรายสีชมพู ดังนั้นในการเลือกแผ่นยางสำหรับการใช้งานยิงทรายครั้งต่อไป ให้เลือกแผ่นยางที่มีความสามารถในการทนการสึกมากเป็นพิเศษ ซึ่งสามารถดูได้จากค่า abrasion resistance ให้คุณได้ใช้งานแผ่นยางยิงทรายไปนานๆ ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ ช่วยลดต้นทุน ลดขยะผลิตภัณฑ์ยาง และช่วยลดภาวะโลกร้อน หากคุณสนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แผ่นยางยิงทราย สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แบรนด์ HyperSheet ผ่านช่องทาง LINE Official Account @PTIRubber หรือโทรหาเราโดยตรงได้ที่เบอร์ 022577154 หรือเบอร์ 0863077319 เราพบกันใหม่ EP ถัดไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แผ่นยาง กล้วย PTI Group Marketing Engineer